สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง วอร์ซอฟ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีเลยนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปมา 5-6 วันแล้วนะครับ หลังจากที่ไปเล่น airsoft กันมาครั้งแรกก็ไม่ได้ลงอีกเลยนะครับ วันนี้เราจะกลับมารีวิวปืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ใครเห็นพื้นหลังผมแปลกๆไปก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ อันนี้ผมกำลังที่จะทำเอาปืนมาแขวนละนะครับ เป็น background ให้มันมืออาชีพกว่านี้หน่อยเนาะแล้วเดี๋ยวจัดแสงจัดอะไรนะครับ แต่มันค่อนข้างจะใช้เวลานานก็เลยอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวปืนให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรคุณเห็นแล้วนะครับ ตั้งอยู่ข้างหน้า ถ้าใครรู้จักปืนนะครับ ก็จะรู้จักแล้วล่ะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับคือปืน M40A5 นะครับของค่าย VFC นะครับผลิตในไต้หวัน ซึ่งเป็นตัวแก๊สเหมือนกันนะครับ บ้านผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นระบบแก๊สเนาะอย่างที่เคยบอกไปนะครับ มีสปริงด้วยนะครับ แต่ไว้เดี๋ยวรีวิวในอนาคตละกันนะครับ วันนี้มาดูระบบแก๊สก่อน ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยผมอาจจะแง้มนิดนึงว่าอาจจะปล่อยต่อนะครับ เนื่องจากว่า <laughs> ผม เอามันไว้ ตั้งเฉยๆก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะเดี๋ยวไว้ว่ากันแล้วกันเนาะในอนาคตนะครับอ่ะมาเริ่มแรกนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะตัวนี้ผลิตในไต้หวันค่าย VFC นะครับ ซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะในเรื่องของความสมจริงนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ดูว่ามันสมจริงยังไงเนาะเอาตั้งแต่แรกนะครับปืนกระบอกนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ราว2โล2โลครึ่งประมาณไม่เกิน3โลนะครับ ซึ่งไม่ได้หนักมากเนาะ เป็นตัว body นะครับทำจากอันนี้เป็นโพลิเมอร์นะครับพลาสติกโพลิเมอร์ซึ่งแข็งแรงนะครับ แต่ไม่หนักเนาะท่ออันนี้น่าจะเป็นโลหะนะครับ น่าจะไม่ใช่เหล็กนะเท่าที่จับดูนะครับ น่าจะเป็นโลหะ ซึ่งทำให้น้ำหนักมันเบานะครับ ถ้าเหล็กมันจะหนักกว่านี้เนาะ แล้วก็ ยางนะครับ มียางพันท้ายด้วยไอ้ตรงพันท้ายด้วยปรับได้นะครับ แต่เดี๋ยวค่อยเหลาแล้วกันนะ ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรที่มันแตกต่างจากตัว Air Cocking นะครับอ่ะให้ดูรวมๆไปแล้วเนาะว่าตัวเนี้ยวัสดุมันเป็นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวปืนตั้งแต่หัวจดเท้านะครับ ตัวนี้นะครับลำกล้องอย่างที่บอกเนาะเป็นโลหะนะครับ มาจากโรงงานมาเลยเนี่ยมาเป็นตัว flash hider นะครับตัวลดแสงยาวเลยนะฮะซึ่งก็สามารถถอดได้เนาะเผื่อใครอยากจะใส่เก็บเสียงนะครับ ก็หมุนออกได้เลยเนาะเกลียว 6 มิลเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลามิกาตินี่นะครับ ถ้าในหนังเราจะเห็นกันว่าบางครั้งเนี่ยเขาจะใส่พวก ไฟฉายเลเซอร์ตรงนี้นะครับเขาจะใส่ตรงนี้กันเนาะแต่จริงๆปกติผมก็ในกองทัพไม่ค่อยเห็นใครใส่นะครับไม่รู้จะใส่ทำไมเหมือนกัน ขาซ้ายนี้ไม่เกี่ยวนะครับนี่ผมติดเอง แล้วก็เดิมๆก็มีรางมาให้นะครับเป็นราง Picatinny สำหรับยึด scope นะครับอันนี้แต่ scope เนี่ยเป็นของผมนะครับไม่เกี่ยวส่วนด้านข้างตรงนี้ที่เห็นเป็นลูกนะครับอันนี้เป็นลูก dummy ยังไม่ได้ทำสีนะครับไม่มีเวลาทำสักทีเนาะลูก5ลูก308นะครับแล้วก็ นี่พันท้ายเป็นอย่างนี้นะครับเป็น fixed stock มาพับไม่ได้นะครับยาวตลอดลำเนาะแล้วก็มียางตัวนี้นะครับเป็นยางอย่างดีนะฮะไว้สำหรับรองแก้มของเราเนาะเวลาเราเล็ง ใครหน้าต่ำหน้าสูงเราไม่เท่ากันนะครับซึ่งโอเค feeling คือโคตรสบายนะครับใครชอบแบบนี้ก็ปรับเอาตามใจชอบนะครับมันจะมีปุ่มหมุนอยู่นี้ นี่ครับหมุนคลายๆไปปุ๊บได้ที่แล้วก็หมุนกลับ นะครับแค่นี้เองทีนี้เราก็จะเล็งได้ถนัดมือแล้วนะฮะ อ่ะทีนี้อันนี้คือภาพรวมนะครับภาพรวมของตัว M40 เนาะภายนอกนะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายความแตกต่างระหว่าง ตัวแก๊สกับ ตัวสปริงให้ฟังง่ายๆแล้วกันความต่างนะครับระหว่างสไนเปอร์ระบบแก๊สกับระบบสปริงนะครับ ซึ่งถ้าระบบสปริงอ่ะมันจะเหมือนกันมาตรฐานนะครับ base ทั่วโลกเหมือนกันหมดนะครับก็คือจะมีกระบอกสูบเนาะเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้นะครับมันจะเป็นกระบอกสูบสีเงินเงินหรือสีอะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาเราดึง bolt ถอยออกมานะครับมันจะ เก็บลมไว้ในกระบอกสูบเนาะแล้วพอเราใส่เข้าไปปุ๊บนี้ปืนพร้อมยิงใช่ไหมพอยิงถ้าจะยิงปุ๊บมันก็จะดันไอ้ลมที่เก็บไว้อะไปดันลูกกระสุนออกนะครับทีนี้ระบบแก๊สนะครับระบบแก๊สมี การเก็บแก๊สหลากหลายรูปแบบนะครับแล้วแต่อันจะแยกออกไปเลยนะครับบางตัวเนาะอย่างเช่น M200 SOCOM นะ SOCOM Gear อันนั้นอ่ะจะเก็บแก๊สอยู่ที่บริเวณ bolt นะถ้าจำไม่ผิด Kar 98แล้วกันเห็นภาพง่ายๆนะครับ Kar 98K ของ Double Bell อย่างเงี้ยนะครับเขาจะเก็บแก๊สไว้ที่ตัว bolt นะครับแต่ของตัว M40 เนี่ยนะครับเขาจะเก็บไว้ใน magazine นะครับ magazine ตัวนี้เนาะผมมี2ตัวนะครับโปรโมทเลยเผื่อขายนะครับมี2ตัวมีรั่วอันนึงแล้วก็อีกอันนึงสมบูรณ์นะครับซึ่ง iMac ตัวเนี้ยนะครับมันจะ ทำงานเหมือนตัว ไรเฟิล GBB ทุกอย่างเลยนะครับก็คือมีวาล์วตอกตรงนี้ นะครับพอเรายิงปุ๊บมันก็จะตอกวาล์วดันแก๊สออกไปขับลูกนะครับแล้วก็เราก็ใส่ลูกตรงนี้เนาะเราจะเห็น อ่ะมันจะเป็นสปริงอยู่นะครับแล้วก็หยอดลูกเข้าไปได้เลยเนาะบรรจุประมาณ10กว่านัดนะครับผมไม่เคยใส่เต็มสักทีอ่ะผมก็เลยไม่ได้นับนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะเรื่องความแตกต่างก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับภายในมันถอดได้ชิ้นเดียวนะครับไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันไม่เหมือนแก๊ส blowback เนาะที่แบบว่าถอดง่ายนะครับเป็นสไนเปอร์เนี่ยมันจะต้องขันน็อตเยอะนะครับเพราะนั้นก็ทำใจตรงนี้นิดนึงนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนถอด bolt แล้วกันนะครับมันเป็นอะไรที่ใครไม่เคยถอดจะค่อนข้างงงนิดนึงนะครับตัว bolt เนี่ยถ้าเราดึงปกติอย่างเงี้ยนะครับมันจะล็อกเห็นไหมมันจะล็อกไว้นะครับก็คือเราไม่สามารถที่จะถอดตรงๆได้เนาะให้เรานะครับ ให้เรา เก็บไว้อย่างนี้ก่อนนะครับมันจะมีปุ่ม นะครับเนี่ยคลิกมาข้างใต้นะฮะมันจะมีปุ่มอยู่ใต้ไกนะครับปุ่มนี้นี่ ผมจะซูมให้เนี่ยปุ่มนี้นะครับให้เรากดตัวนี้นะครับกดไว้แล้วก็ ดึงโบลต์นะครับแล้วก็ถอดได้เลย นะฮะอันเนี้ยง่ายง่ายมากนะครับถอดโบลต์ทีนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดู โบลต์มันกันนะครับโบลต์มันเป็นแบบนี้ เนาะ คล้ายๆเนาะคล้ายๆตัว GBB ของไรเฟิลปกตินะครับก็แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่มีพวก สปริงอะไรเท่าไหร่นะครับเราก็จะเห็นมันจะมีตัวนี้เนาะตัวรับแก๊สตัวดันลูกนะครับเข้ารังเพลิงอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะไม่เหมือนตัวคา98ตรงที่ว่าตัวเนี้ย ทำหน้าที่แค่ดันลูกอย่างเดียวนะครับไม่ได้ทำหน้าที่เก็บแก๊สเพราะนั้นเจ้าตัวนี้จะทนมากเพราะว่า ตัวคาเนาะมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าบางทีแก๊สมันรั่วที่โบลต์นะครับทำให้เราต้องเปลี่ยนโบลต์ซึ่งเป็นปัญหาไหมสำหรับผมก็มันค่อนข้างน่ารำคาญเนาะแต่อันเนี้ยนะครับมันแข็งแรงมาจากโรงงานนะครับโลหะอย่างแข็งนะครับเพราะนั้น หายห่วงนะครับตัวนี้ไม่มีน่าจะไม่พังง่ายแน่นอนนะครับแล้วเวลาเราใส่ นะครับก็ทำย้อนขั้นตอนเดิมนะครับใส่ ปึ๊บใส่เข้าไปอย่างนี้ ประมาณเดี๋ยวใส่ปึ๊บ แค่นี้ครับลั่นไกขึ้นทีนึงก็ล็อกแล้วนะครับก็ถอดไม่ออกแล้วประมาณนี้ นะครับ นี่ก็คือรวมๆโอเวอร์วิวของตัว M40 นะฮะซึ่งความเท่ของมันอ่ะผมจะบอกเลยนะความเท่ที่แบบทำให้ผมซื้อเจ้ากระบอกนี้มานะครับก็คือตอนเราเปิดโบว์อ่ะตรงเนี้ยนะครับถ้าเทียบกับตัว สปริงเนาะเราจะเห็นเป็นลูกสูบสีเงินนะครับซึ่งถามว่าสมจริงไหม ก็ไม่สมจริงใช่ไหมนั่นแหละคือปัญหานะครับผมอยากได้ตัวแก๊สเพราะว่าความสมจริงล้วนๆเลยนะฮะถามว่ามันสมจริงยังไงนะครับช่องคัดปอกเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะหยิบกระสุนใส่เข้าไปได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ผมสามารถที่จะหยิบกระสุนใส่เข้าไปในรังเพลิงได้นะครับแต่ว่า นั่นแหละ เนาะมันสำหรับลูก6มิลลิเมตรนะครับเพราะนั้นไอ้ตัวนี้มันจะยัดเข้ารังเพลิงไม่ได้นะครับมันเอา feel ล้วนๆเลยนะครับก็คือมันเท่นั่นแหละ เวลาเราซื้อปืนเนาะ นอกจากความแรงหรือ performance แล้วนะครับโมเดลมันต้องเท่ด้วยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ แล้วก็เวลาเรายิงนะครับ feeling มัน เดี๋ยวผมพับหน้าแป๊บนึงนะ โอ้ feeling มันกระชับมากนะครับเนี่ย ปึ๊บ เนี่ยเสียงไกลก็คมๆนะครับยิงอย่างนี้ได้เลย เนาะแต่ว่าเจ้ากระบอกนี้นะครับลงสนามไม่ได้ <laughs> ลงสนามไม่ได้นะครับปืนมีความแรงเกิน400ไปไกลมากนะครับปืนของผมเนี่ยน่าจะวัดล่าสุดน่าจะประมาณ500เกือบ600นะครับซึ่งมันแรงไปมาก เนาะทำให้มันลงสนามไม่ได้นะครับเดิมๆต้องไปแต่งเพิ่มเนาะถ้าใครซื้อมาก็ไปวัดก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาลงไปเล่นเนาะมันค่อนข้างอันตรายนะครับยิ่งสไนเปอร์ด้วยยิ่งอันตรายเลยนะครับอ่ะทีนี้ก็ภาพรวมประมาณนี้นะครับส่วน เดี๋ยวข้อดีข้อเสียผมมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปยิงทดสอบกันดูก่อนนะครับว่ากระบอกนี้มันโอเคไหมน่าซื้อมาเล่นไหมนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูหลายๆมุมเลยทั้งมุมที่เรายิงโดนเป้าแล้วก็มุมที่ผมยิงเองด้วยนะครับจะได้เห็นวิถีกระสุนแล้วก็ความแม่นยำของมันชัดเจนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็มาที่ตำแหน่งทดสอบปืนของผมแล้วนะครับโดยระยะห่างเนาะจากตรงนี้นะครับถึงเป้าหมายก็ราวๆ20 เมตรได้เนาะซึ่งก็ไกลพอสมควรนะครับปืนพกยิงไม่ได้แน่นอนเพราะนั้นวันนี้เราจะเอาปืนสไนเปอร์ยิงจากระยะนี้นะครับอันนี้ก็ บรรจุกระสุนเรียบร้อย เนาะลูก6มิลนะครับขนาด 0.25 กรัม นะครับซึ่งเหมาะกับการยิงสไนเปอร์เนาะแต่ถ้าใครอยากได้ความแม่นยำมากกว่านี้ก็ ใช้น้ำหนักมากกว่านี้นะครับ 0.3 0.4 อะไรว่าไปเนาะเดี๋ยวเราจะมา บรรจุลูกก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับดันโบเข้า แล้วก็ ready อันนี้ผมยังไม่ได้ปรับศูนย์เล็งอะไรเลยนะ ถ้ายิงพลาดก็ขออภัยนะครับไม่ได้ปรับศูนย์เล็งอะไรเลย นะ ปึ๊บมันคูณเท่าไหร่ มันได้มากกว่านี้คูณ7อ่ะ เห็นเป้าชัดนะครับ ตกข้างล่าง อีกทีนึง โอ้โห ศูนย์เล็งค่อนข้าง แย่นะนี่ เลฟปรับนี่ขวาต้องปรับตรงข้าม มาลองดูกัน ไม่ถนัด โอเคฮิต แต่เหมือนจะ double feed เนี่ยไม่รู้ อีกที พอมันปรับซูมไกลแล้วผมต้องปรับเป้าตาม โอเค up อีกหน่อย มันจุ เฉียวไปนิดเดียว นิดเดียว อู้นิดเดียว เฮ้ย เฮ้ย อะไรมันจะฮุกหลบหมดเลยอะ What the hell โอเคอิท โอ้โห นี่ครับเวลาใส่ลูกมันก็จะ มันเป็นสองแถวเนาะ ซึ่งมันก็จะใส่ง่าย นะครับแต่ว่าเบาะมันค่อนข้าง ไอตัวป้อนลูกมันจะค่อนข้างใหญ่เนาะ ซึ่งมันทำให้ลูกมันบางทีมันไม่ค่อยตรงนะครับ แต่เรื่องความแม่นอันนี้ ก็อย่างที่บอกเนาะมันเป็นแก๊สนะครับบางที บางจังหวะแก๊สมันไม่เสถียรก็ทำให้ลูกมัน ไม่ stable แล้วกันผมใช้คำนี้ นะครับ โอเคบรรจุลูก คือต่อให้คุณแบบว่า แม่นยังไงอะยังไงแก๊สมันก็สวิงอะนะฮะ มันไม่เหมือนพวก bolt action แบบสปริงแต่จริงๆก็ ไม่รู้กันว่าจะกากเองก็ได้ นะครับไม่โทษปืนแล้วกัน อ่ะที ฮึบ เฮ้ย double feed ว่ะ โอเคอิท เวลาเล็งเปิดสองตาได้ก็ดีนะครับ แต่ของผม ถนัดปิดตา แต่เปิดก็ได้ เออิฟ อันสุดท้าย เฉียวไปนิดนึง นิดเดียว โอเค 1 2 3ตอนนี้จะโดน โอเคฮิต ทีนี้ก็ยิงให้หมดเล่นๆครับ ให้ดูวิธีกระสุนนะ โอเค ลูกน่าจะหมดแล้วครับ เรียบร้อย อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวการยิงคร่าวๆเนาะผมไม่ได้เอาไปลงสนามแน่นอนนะครับเพราะว่ากระบอกนี้ความแรงเกินนะครับก็ในส่วนของ feel การยิงเนาะก็อาจจะได้เห็นผมพูดไว้ในตอนผมยิงแล้วแหละนะครับแต่เดี๋ยว recap อีกรอบหนึ่งเนาะก็สำหรับ feel การยิงนะครับปืนเสียงแน่นดีเนาะแล้วก็ นัดแรกๆที่ผมยิงไปเนี่ยที่เห็นวิถีกระสุนมันแปลกๆนะครับเพราะว่าตอนผมยิงอ่ะผมปรับไว้ที่คูณ3เนาะแต่สุดท้ายพอก่อนผมยิงผมปรับไปคูณ7นะครับกระสุนมันก็เลย ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังแล้วกันเนาะแล้วพอหลังจากผมปรับอ่ะโอเคมันก็ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็อยู่ในเรื่องของการปรับ scope ด้วยอันนี้ผมโทษตัวเองเนาะ ทีนี้ มาในส่วนของ feeling การยิงนะครับก็อย่างที่เห็นเนาะเสียงโบว์คือเพราะมากนะครับแบบ มัน feel มันคือ sniper จริงๆเลยอะแบบที่คุณเห็นในหนังแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเสียงมันเพราะมากเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับมันมีโบว์เหล็กให้ด้วยนะครับหมายถึงว่าโบว์เหล็กเนี่ยหมายถึงต้องไปซื้อนะไม่ใช่หมายถึงว่าผมมีให้นะ เสียงมันจะเพราะกว่านี้มากนะครับมันเป็นเสียงเหล็กแบบดังกิ้งกิ้งกิ้งอ่ะคือแบบโหโคตรโคตรดีนะครับแต่ราคาแพงหน่อยน่าจะประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับคือแพงมากเนาะแล้วก็ อย่างที่เห็นนะครับกระสุนอาจจะเบ้ซ้ายเบ้ขวาหน่อยอันนี้ทำใจนะครับเรื่องของระบบแก๊สนะครับอาจจะถามว่าแม่นกว่านี้ได้ไหมผมไม่ชัวร์นะอาจจะต้องไปแต่งนะครับแต่อันนี้ก็ผ่านการแต่งมานิดหน่อยนะครับไม่ได้แต่งเยอะแต่ก็แต่งมานะครับซึ่งถ้า ให้คะแนนเลยดีกว่านะครับในส่วนของข้อดีเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือ ตัดเรื่องของแบรนด์ตัดเรื่องของความแม่นตัดอะไรออกไปนะครับเอาแค่ feeling ของผมล้วนๆเนาะเจ้ากระบอกเนี้ยนะครับข้อดีคือ 1 น้ำหนักไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็ feeling การจับ feeling การยิงโอเคดีนะครับอันนี้ผมให้10เต็ม10เลยเนาะเรื่องของความสมจริงละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการถอดโบว์ลูกเล่นหรืออะไรก็ตามเนาะของที่ให้มาก็โอเคนะครับไม่มากไม่น้อยจนเกินไปเนาะส่วนในเรื่องของข้อเสีย นะครับข้อเสียที่เห็นได้ชัดๆก็คือ Magazine นะครับ magazine อาจจะ maintenance ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยเป็นโมเดลค่อนข้าง unique เนาะมันไม่ใช่โมเดลตลาดซึ่งทำให้ อะไหล่เนี่ยมันหายากนะครับแล้วก็ซ่อมยากด้วยเพราะนั้นถ้าใครคิดว่าจะซื้อมาแล้วเอาไปเล่นหนักๆผมแนะนำไหม ก็พอโอเคนะครับพอไปได้ไม่ได้ดีมากแต่ก็โอเคแหละนะครับเพราะว่าซีลมันอะไม่ได้ว่ามันแบบรั่วง่ายนะครับรั่วยากเนาะแต่อันเนี้ยตัวนี้จะค่อนข้างมีอายุแล้วนะครับดูเปรียบเทียบเนาะ ไอตัวเนี้ยตัวใหม่นะครับนี่ตัวเก่าเนาะมันจะมีรอยละนะครับเพราะนั้นก็ ผมเชื่อเลยอะว่า VFC มันไม่ได้รั่วง่ายเบอร์นั้นนะครับแต่ว่า ด้วยความโมเดล unique แหละคล้ายๆ G3 นะครับอะไหล่ซ่อมจะหายากนิดนึงในประเทศไทยนะครับแต่ถ้า นำเข้าเนี่ยก็พอมีให้เอามาซ่อมได้บ้างนะครับหรือถ้าใครรวยๆหน่อยก็แม็กเสียก็ซื้อใหม่นะครับส่วนตัวปืนเนาะ ผมการันตีแล้วกันว่าไม่พังง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นโบลต์ไม่ว่าจะเป็น hop ไม่ว่าจะเป็นลำกล้องหรืออะไรก็ตามนะครับมันแข็งแรงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแล้วสีนี้ก็ทำมาใหม่เนาะสวยงามเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องไปทำสีเพิ่มแล้วแต่ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนสีก็เอาเลยตามสบายเนาะผมใช้ประมาณนี้นะครับก็อ่ะเซตนี้นะครับผมว่าจะปล่อย <laughs> อย่างที่บอกนะครับว่าจะปล่อยแต่เอ้ยผมลืมให้คะแนนนะครับกระบอกนี้เนาะเต็ม5ดาวนะครับผมให้5ดาวเต็มเลยนะครับไม่นับเรื่องความแม่นไม่นับเรื่องความแรงเกินไม่นับเรื่องอะไรพวกนี้นะครับเอาแค่ความสวยกับ feeling เนาะกระบอกนี้ให้เลย5เต็ม5นะครับเต็ม5ดาวให้ไปเลย5ดาวนะครับอ่ะมาในส่วนของไฮไลท์แล้วนะครับกระบอกนี้ผมว่าจะปล่อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าผมจะ หาระดมทุนไปต่อกับ MP5 แล้วนะครับใครอยากได้กระบอกนี้นะครับก็วันนี้ผมปล่อยอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับให้ไปเลย2 magazine รั่ว1แล้วก็สมบูรณ์1นะครับแล้วก็แถม scope ให้ไปด้วยนะครับแล้วก็ขาทรายด้วยนะครับให้หมดนี่เลยนะครับหมดเซตนี้เลยแล้วก็มีลูก dummy ให้ด้วยนะครับ dummy ตรงนี้นะครับแถมให้ไปด้วยเลยนะฮะ อ่ะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว M40A5 ของ VFC นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอยากรู้ข้อมูลใดๆของมันเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้อย่างแน่นอนนะครับหรือถ้าใครสนใจAirsoft ตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นของนำเข้าหรืออะไรก็ตามนะครับติดต่อเพจ Warzone เรื่องราวสงครามได้นะครับเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับถ้ามีกระบอกไหนที่สามารถหามาให้ได้เดี๋ยวผมจะติดต่อให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสนใจกระบอกนี้ก็ คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบเนาะเรื่องรายละเอียดตัวปืนเนาะตัวนี้ไม่มีกล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งแบบแพ็กเกจไปแพ็คไปดีๆนะครับอ่ะลูกรักเจ้าตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าขายไม่ออกก็เก็บนะครับปืนมันสวยอยู่แล้วเนาะแต่อันนี้คือผมอยากไปต่อ MP5 นะผมจะไปสายลงสนามแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากไลค์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ เราใกล้จะ 600 sub แล้วนะครับ ให้มันไปถึง1,000ไวๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปพร้อมกับเจ้าตัว M40A5 กระบอกนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ